อย่าไปยึดติด เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
แต่ก็เห็นทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินนี่
อยาก admit แต่ประกันออฟฟิศไม่ cover ไม่ cover ไม่ cover
โสดตอนนี้มีเงินก็ใช้ แต่แก่ตัวไปใช้เงินจากไหนนะ
ลูกคือทุกอย่าง ทุกอย่างที่หามาทั้งชีวิต
ยุคนี้ต้องทำหลายจ็อบ รายได้รับเยอะ
แต่ภาษี
ก็รับ
ผู้ใช้แรงเงินครับ ถึงเวลาจัดการเงินกับ Rabbit Life ประกันชีวิต ก่อนที่เงินจัดการเรา จัดการเงินค่ารักษาส่วนเกิน จัดการเงินให้ชีวิตเกษียณ happy จัดการเงินให้อนาคตคนที่คุณห่วง จัดการเงินลดหย่อนภาษี Rabbit Life ประกันชีวิต อยากเห็นผู้ใช้แรงเงินมีชีวิตดีแบบก้าวกระโดด